ช่วงนี้ใครที่กำลังหาแล็ปท็อปบางเบา มี Windows สิบ แท้ คีย์บอร์ดถอดออกได้ที่มาพร้อมกับนี่ปากกาอัจฉริยะ สเปคจัดเต็มวันนี้เราจะมาแนะนำนี่เลยค่ะ Lenovo Yoga Duet เจ็ด i ค่ะ แน่นอนค่ะ แล็ปท็อป ทู in วัน จากแบรนด์ Lenovo ซึ่งฟ้าเนี่ยได้มีโอกาสได้ลองใช้งาน หลังจากที่ได้ใช้งานนะคะ ก็รู้สึกเลยว่าชอบมากๆ สำหรับรุ่นนี้นะคะมาพร้อมกับสเปค Intel Core i เจ็ด Gen สิบ แรม สิบหก กิก แบตเนี่ยใช้ได้นานถึง สิบ ชั่วโมง แถมยังมี Windows สิบ แท้มาให้ด้วย พร้อมกับลงโปรแกรม Excel PowerPoint มาให้ในกล่องค่ะ และยังมีปากกาอัจฉริยะที่สามารถดูดสีได้ด้วยนะคะ ยังไม่พอค่ะ คีย์บอร์ดเขาก็สามารถถอดออกได้ด้วย นี่ถอดง่ายมากนะคะ แล้วเวลาติดกันติดแบบนี้ นี่ค่ะ เป็นแม่เหล็กค่ะ ติดได้ง่ายมากๆค่ะ เริ่มต้นกันที่ดีไซน์ค่ะ รุ่นนี้นะคะ มีขนาด สิบสาม นิ้ว ไอ พี เอส ความละเอียด สอง เค เป็นหน้าจอแบบทัชสกรีน มีค่า เอส อาร์ จี บี สูงถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ให้สีและโทนสีเนี่ยคมชัดสมจริงนะคะ มีน้ำหนักที่เบาประมาณ หนึ่ง กิโลนิดๆ ซึ่งใครเนี่ยที่อยากใช้เป็นแท็บเล็ตนะคะ หรือว่าเป็นแบบในแนวแบบโน้ตบุ๊กนะคะ ก็สามารถใช้ได้ค่ะ ตามความถนัดของตัวเองได้เลย ส่วนบริเวณหน้าจอข้างบนนะคะ ตรงนี้นะคะก็คือจะเป็นกล้องนะคะที่สามารถสแกนใบหน้าของเราได้นะคะ คือเราเนี่ยไม่ต้องไปตั้งรหัสนู่นนี่นั่นนะคะ ซึ่งตัวนี้นะคะสามารถสแกนใบหน้าของเราและใช้งานได้เลยค่ะ ไวมากๆ และก็ความรู้สึกที่ฟ้าชอบสุดๆนะคะ ของเจ้าตัวนี้เนี่ยก็คือนี่ค่ะเขาแถมปากกาตัวนี้มาด้วยนะคะ ปากกา e-color pen ค่ะ ไม่ว่าจะวาดจะจดจะเขียนจะออกแบบอะไรยังไงนะคะ มันก็จะง่ายไปหมดเลย เพราะว่าตัวนี้เนี่ยมันสามารถที่จะ dupe สีได้ dupe สีก็คือเป็นการ copy สีที่เราอยากได้มาค่ะ เช่น สมมติฟ้าอยากได้สีในปากกานี้นะคะ เป็นสีชมพูใช่ไหมคะ ฟ้าก็เอาตรงท้ายตูดของปากกาเนี่ยค่ะ ไปจิ้มปุ๊บกดนะคะ เราก็จะสามารถใช้สีสีนี้ได้เลยค่ะ ซึ่งง่ายมากๆ และทั้งหมดนี้นะคะ ที่เมื่อกี้เราใช้ปากกาเนาะวาดนู่นวาดนี่นะคะ มันสามารถใช้งานร่วมกับโปรแกรม Photoshop หรือว่า Illustrator ก็สามารถใช้งานได้ค่ะสำหรับใครนะคะที่เป็นคอหนังฟังเพลง ชอบดูซีรีส์ต่างๆนะคะ อันนี้เนี่ยนะคะเขามีระบบเสียงที่ดีมากๆเลยนะคะ แล้วก็ระบบภาพที่ดีมากๆด้วยค่ะ ระบบเสียงนะคะทำไมถึงดีใช่ไหมคะ เพราะว่าเขาใช้ระบบเสียง Dolby Audio นอกจากนี้สเปครุ่นนี้ก็ยังจัดเต็ม Intel Core i เจ็ด Gen สิบ พร้อม แรม สิบหก กิก เวลาเราใช้งานกับโปรแกรมต่างๆเนี่ยนะคะ ก็สามารถทำออกมาได้ลื่นไหล ไม่ว่าจะเป็น Word Excel หรือว่าโปรแกรมต่างๆ ในการแต่งภาพนะคะ ก็ใช้ได้โดยที่ไม่มีปัญหาอะไรเลยค่ะ เอาเป็นว่านะคะ หลังจากที่ฟ้าเนี่ยได้ลองใช้งานประมาณ หนึ่ง อาทิตย์ เออ ประมาณนั้นนะคะ อาทิตย์กว่าๆนะคะ ก็รู้สึกว่าชอบมากๆเลย เพราะว่า มันตอบโจทย์คนที่ใช้แบบชีวิตแบบไลฟ์สไตล์แบบฟ้าอย่างเช่น ฟ้าเนี่ยตอนนี้นะคะกำลังทำร้านเสื้ออยู่เนอะต้องออกแบบสีออกแบบการแต่ง ad โฆษณานะคะ ซึ่งอันนี้ทำออกมาได้ดีมากเพราะว่าเขามีปากกาตัวนี้ ปากกาตัวนี้ช่วยให้ฟ้าแบบออกแบบเขียนนู่นเขียนนี่โน้ตงานได้ง่ายมากๆเลยค่ะ ตอบโจทย์สุดๆ อันนี้ฟ้าว่านะมันตอบโจทย์กับพวกนักเรียน คนทำงานออฟฟิศหรือดีไซเนอร์หรือว่าคนที่ต้องคิดงานอะไรปุ๊บแล้วแบบเอ้ยต้องหาอะไรมาจด ซึ่งอันนี้นะคะ จดง่ายมากตึ๊ดๆๆๆทำทุกอย่างได้ครบจบในตัวเดียวเลยค่ะ ถ้าใครสนใจนะคะสามารถหาซื้อได้ที่ตัวแทนจำหน่ายของเขานะคะ ซึ่งมีทั่วประเทศเลย และก็ข้อสังเกตนะคะสำหรับคนที่ชอบเอาไปทำงานเอาไปออกแบบอันนี้คือเลิศมาก แต่ถ้าสำหรับใครที่เอาไปเป็นสายเกมเนาะเล่นเกมเล่นนู่นเล่นนี่นะคะฟ้าว่ามันยังไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่นะคะ เอาเป็นว่าวันนี้นะคะก็ประมาณนี้แล้วกันค่ะสำหรับความรู้สึกของฟ้านะ ถ้าใครชอบไม่ชอบลองไปเล่นได้ลองคอมเมนต์กันมาได้นะคะ หรือว่าลองศึกษาเยอะๆนะคะ ว่าเหมาะกับตัวนี้หรือเปล่านะคะ แต่ถ้าสมมติใครที่เป็นสายแบบฟ้าเนี่ยเหมาะแน่ๆค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ฟ้าก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ฟ้าด้วยนะคะ ขอเถอะขอเถอะ <laughs> ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย